ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ BMW S1000RR นะครับ ในช่วงปลายปีที่แล้ววันที่ 10 กันยายน BMW ได้มีการจัดงาน Expo ขึ้นนะครับที่ Central World ใจกลางกรุงเทพมหานคร ได้มีการฉลองครบรอบ 15 ปีในเมืองไทย เปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ 3 รุ่นนะครับก็คือ S1000RR ประกอบในประเทศนะครับราคาพิเศษ S1000 Single R นะครับประกอบในประเทศเช่นกัน รวมถึง R90 นะครับนั่นคือ 3 โมเดลที่เปิดตัวในปลายปีที่แล้ว ขณะนี้นะครับยอดจำหน่ายของ S1000RR นั้นนะครับทำได้สูงมาก ขึ้นมาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ ZX-10R ได้อย่างสูสีคู่คี่ทีเดียว แม้ว่าตัวเลขการขายห่างกันประมาณ 1 เท่าตัวนะครับแต่ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยทีเดียวสำหรับ BMW S1000RR นั้นวางราคาอยู่ที่ 820,000 บาทนะครับถ้าสีพิเศษอยู่ที่ 840,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้ราคาอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับถ้าเป็นสี Tricolor อยู่ที่ 1,80,000 บาท จะเห็นว่าราคานั้นถูกลงมาถึง 200,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ก็จึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่ายอดขายของ S1000RR นั้นจะสามารถทำได้สูงขึ้นมานะครับไล่จี้คู่คี่สูสีกับแบรนด์ของญี่ปุ่น โดย BMW นั้นยังคงแรงม้าสูงสุดไว้ที่ 199 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาที น้ำหนักรถอยู่ที่ 204 กิโลกรัม โดดเด่นด้วยระบบ Quick Shift นะครับเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์รวมถึง Dynamic Traction Control แล้วก็ Dynamic Damping Control นะครับที่ให้การปรับเรื่องของการสะเทือนได้อย่างนุ่มนวลทุกการขับขี่ มี 3 โหมดขับขี่ให้เลือกครับก็คือ Race Sport แล้วก็ Rain ในขณะที่คู่แข่งของ BMW ก็คือ Ducati 1299 Panigale นั้น ราคาค่อนข้างสูงครับทำให้ยอดขายของ Ducati นั้นทำได้น้อยมาก ขณะที่ 959 Panigale รุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นนะครับต้องมาดูกันว่าการแก้เกมของค่ายอื่นๆกับ BMW S1000 RR นั้นจะเป็นอย่างไร เอาละครับเรื่องราวของ Super Sport 1000 cc นั้น ในปีหน้าดุเดือดอย่างแน่นอน แต่ว่าเวลาในเบรกนี้หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ